สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการเติบโตของทารกนะคะในครรภ์มารดา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะต่างๆของคุณแม่ในขณะตั้งครรภ์นะคะ หากสนใจเรื่องสมุนไพรแพทย์แผนไทยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ครูแหม่มมีรายละเอียดเกี่ยวกับสมุนไพรไว้ที่ description ด้านล่างและคอมเมนต์แรกนะคะ ในบทนี้นะคะเราจะพูดถึงการปฏิสนธิการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ การเติบโตของทารกในครรภ์มารดา การเปลี่ยนแปลงไปของคุณแม่ในแต่ละช่วงนะคะ การปฏิสนธินะคะ ภาษาของแพทย์แผนไทยใช้คำว่า ครรภ์วาระกำเนิด สตรีนะคะจะมีรังไข่อยู่คู่หนึ่งนะคะ ภายในช่องท้อง ส่วนล่างข้างละ1รังนะคะ ซ้ายขวา รังไข่นี้จะประกอบไปด้วยไข่เล็กๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ เมื่อผู้หญิงเริ่มเป็นสาวนะคะ ไข่ก็จะค่อยๆเติบโตจนสุก ไข่ที่สุกนี้นะคะ จะติดกับพื้นนอกของรังไข่ก่อนเมื่อแก่เข้านะคะ จะเคลื่อนตัวไปนะคะ ไปสู่ตรงกลางของรังไข่ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนกลับมาพื้นที่นอกของรังไข่อีกครั้ง ในที่สุดนะคะ ก็จะทะลุเนื้อเยื่อของรังไข่ หลุดออกไปอยู่ในช่องท้อง แล้วต่อไปก็จะถูกดูดเข้าไปอยู่ในท่อรังไข่ ระยะที่ไข่แตกออกจากรังนี้จะเกิดประมาณวันที่ 14 หลังจากการมีฤดูนะคะ จากนั้นแผลตรงที่ไข่ทะลุออกมา แผลตรงที่ไข่ทะลุออกมานะคะ จะเป็นเนื้อที่เล็กๆ เป็นก้อนสีแดงก่อน แล้วกลายเป็นสีเหลือง ซึ่งเจริญขึ้นตามลำดับนะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ไข่ยังไม่ตาย ถ้ามีการผสมพันธุ์เกิดขึ้น ก้อนสีเหลืองที่รังไข่นี้ก็จะเจริญเติบโตมากขึ้น มีคุณสมบัติห้ามไข่อื่นในรังไข่ไม่ให้สุกได้นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตมากที่สุด ในช่วงเดือนที่ 3 ของการตั้งครรภ์ เริ่มละลายตัวสูญหายไปเมื่อตั้งครรภ์ได้ 4-6 เดือน และละลายตัวไปหมดเมื่อตั้งครรภ์ครบกำหนดแล้วนะคะ ถ้าหากไข่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ ไข่จะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 4-5 วันก้อนสีเหลืองที่ติดอยู่ที่รังไข่ก็จะละลายไปพร้อมกับเยื่อบุพื้นภายในมดลูกนะคะ ก็คือโพรงมดลูก ซึ่งจะละลายตัวกลายเป็นฤดูไหลออกมา เมื่อไข่ได้รับการผสมพันธุ์แล้วนะคะ โดยมากมักเกิดขึ้นที่ภายในปีกมดลูก ต่อไปไข่ก็จะไหลผ่านปีกมดลูก ซึ่งกินเวลาราว 3-4 วัน กว่าไข่จะผ่านปีกมดลูกเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูก และยังคงลอยตัวอยู่ในมดลูกอีก 6-7 วัน รวมระยะเวลาการเดินทางของไข่จากรังไข่เข้าสู่โพรงมดลูกทั้งหมดประมาณนะคะ 10 วัน ในระหว่างนี้ไข่ได้อาหารจากไข่แดงและน้ำเลี้ยงจากต่อมมดลูก ภายในมดลูกซึ่งซึมเข้าไปสู่ไข่ ในระหว่างที่ไข่เดินทางมาสู่มดลูกนะคะ จะมีการแบ่งตัวเรื่อยไป จากขนาดระยะนี้ประมาณ 2 มิลลิเมตร ต่อไปไข่ฝังตัวในเยื่อบุของโพรงมดลูก บริเวณที่ฝังตัวลงไปโดยมากนะคะ จะเป็นตอนบนด้านหน้าหรือด้านหลังของโพรงมดลูก การส่งอาหารจากผู้ตั้งครรภ์ให้แก่ไข่ผ่านเส้นทางโลหิตในระยะที่ได้รับการผสมพันธุ์มาถึงการฝังตัวนี้นะคะ บริเวณบุโพรงมดลูกหนากว่าธรรมดามากๆเลย เมื่อโลหิตตั้งขึ้นได้แล้วประมาณ 7 วันนะคะ ก็บังเกิดเป็นปฐมกาละ นั่นเรียกว่าชัยเพศ มีฤดูล้างหน้า 1 ครั้ง เมื่อการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแล้วนะคะ สัปดาห์ที่2นะคะ ก็จะข้นเข้าดังน้ำล้างเนื้อ เปรียบให้เห็นว่าลักษณะการตั้งครรภ์นะคะของไข่ เปรียบเหมือนดังน้ำล้างเนื้อนะคะ สัปดาห์ที่3ค่ะ กลายเป็นชิ้นเนื้อ สัปดาห์ที่4 เป็นลักษณะคล้ายไข่งู สัปดาห์ที่5ค่ะ แตกออกเป็นปัญจสาขา5แห่งนะคะ ปัญจสาขาก็มีศีรษะ1 มือ2 เท้า2นะคะ สัปดาห์ที่6ก็เกิดเกสาโลมานะขาทันตา ลำดับกันไปดังนี้นะคะ เกสาแปลว่าเส้นผม โลมาแปลว่าเส้นขน นะขาแปลว่าเล็บ ทันตาแปลว่าฟันนะคะ เกสาโลมานะขาทันตา ผม ขน เล็บ ฟัน เมื่อครรภ์ตั้งขึ้นได้1เดือน12วันนะคะ โลหิตก็จะเวียนเข้าเป็นตานกยูง ถ้าทารกในครรภ์เป็นเพศหญิงนะคะ โลหิตจะเวียนซ้าย ถ้าเป็นเพศชาย จะเวียนขวาแต่ก็ไม่ได้ปรากฏออกมานะคะ เราสามารถทำนายเพศทารกในครรภ์ของคุณแม่ได้นะคะ ถ้าชีพจรฝั่งซ้ายเต้นแรงกว่าฝั่งขวานะคะ ก็สามารถทำนายได้ว่าเป็นเพศหญิง ถ้าชีพจรฝั่งขวาเต้นแรงกว่าชีพจรฝั่งซ้าย ก็สามารถทำนายได้ว่าทารกเป็นเพศชายนะคะ แต่การจับชีพจรนี้นะคะ จะต้องคุณแม่ต้องอยู่ในภาวะปกตินะคะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ จะทำให้การทำนายแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ เมื่ออายุครรภ์ครบไตรมาสนะคะ โลหิตนะคะ เลือดก็จะไหลไปตามส่วนต่างๆนะคะ เราก็เรียกว่าปัญจสาขานะคะ ครั้งเมื่อครรภ์ได้ 4 เดือนจะมีอาการครบ 32 ประการนะคะ ก็คือเริ่มมีดวงตา มีหน้าผากก่อนนะคะ ส่วนอื่นๆก็จะเกิดขึ้นไปตามลำดับนะคะ เมื่ออายุครรภ์ได้ 5 เดือนจึงจะมีจิตและเบญจขันธ์รู้จักร้อนและเย็นนะคะ เมื่อมารดารับประทานอาหารเผ็ดร้อนเข้าไปนะคะ ก็จะเกิดอาการดิ้นทุรนทุราย ขณะอยู่ในครรภ์มารดานี้นะคะ ทารกจะนั่งท่ายองยอง กอดเข่ากำมือไว้ใต้คาง หันหน้าเข้าสู่กระดูกสันหลังของมารดานะคะ หันหลังออกด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเรียกว่านาภี ทารกหันหน้าไปด้านหลังของคุณแม่นะคะ แล้วก็หันหลังมาด้านหน้าของคุณแม่นะคะ บทต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทารกอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ได้ยังไงนะคะ ทานอาหารยังไง อยู่ยังไงนะคะ แล้วก็สายสะดือล่ะ มีหน้าที่ทำอะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณแม่ในขณะตั้งครรภ์มีอะไรบ้างนะคะ กดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ